โอ้ย เน้นเนยเน้นสามมาเน้นบุญส่วนเอาเด็กชายสนนั้น ส่วนไปบวชตั้งสองเทือนนั้น ฟังเน้นบุญสนทนาบ่เคยเบื่อเน้นบุญเว้าเรื่องนั้น เน้นบุญเว้าเรื่องนี้ ตอนเดินนั้น เที่ยวทุดง เด้อคุณยายอ๋อ ไว้น้อง อ๋อ ลานะอ มาบัดนี้ฟังประวัติหลวงปู่สนเพิ่นเว้าสิเล่าเรื่องแต่เป็นเด็กพุ่นแล้ว ว่าเน้นบุญขันติตั้งแต่ข้าวยังเล็กบวชเป็นสามมาเน้นน้อย ได้สิบหกปีจอยเดินธุดงค์ไปใน ป่า ติดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินธุดงค์นอไปเรื่อยเรื่อยไปตามคันแม่นลันของไปกราบหลวงปู่เจ้าหลวงปู่เทศเทศลังสีพุ่นแล้ว วัดอาลันวาสีอยู่จังหวัดหนองคายพุ่น ทุดงไปถึงหันหอดอำเภอ เป็นทาบอง ไปศึกษาธรรมะต่อ โยน้ำหลวงปู่มันตอนโง่ของเมนตามา วัดหนองผือนาในนั้นแม่ป่าได้มาอยู่นั้นพำนักพุ่นแล้ว ได้ศึกษาธรรมะกับพระอาจารย์มันผู้ลิทัดต่อเฮานั้นพอสมควรก็ได้ตาม ทุดงกับเด้อตาบ้านลงมาเลื่อยอยู่บ่อเสา ผ่านจังหวัดมุกดาหารพุ่นตัวเจ้า ผ่านดงบักเอปาหนาทึบพุ่นแล้ว ทุดงเดินมาทั้งผ่านนิคมดอกคำซอยสามมาเน้นบุญหนีไปเจ็ดปีจอยได้กลับมา ทางบ้านเก่า กลับมาหาเด้อพี่น้องสิสาบ้านพ่อแม่เฮา แต่วันแรกเข้ามาอยู่ในวัดบ้านพระอยู่ในวัดบ่ให้มาพัก เพิ่นลังเกียจพระภิกษุสามเณรฝ่ายกรรมฐานเจ้าองสามเณรบุญนั้นเลยไปปักกดอยู่ข้างป่ากลางทุ่งนาติดบ้านโน้นหาดเจ้าบ้านโน้นสาดดอกหมู่เฮา การกลับมาของเณรบุญครั้งนี้เจ้า อ๋อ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  โอ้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  เรื่องบัดนี้การกลับมาของเณรบุญครั้งนี้เจ้าคนแตกตื่นเอาเหลือหลาย นึกว่าเณรบุญตายเพราะจากไปแต่นานแล้วได้กลับมาถึงบ้านถึงเฮือนซานบ้านพ่อแม่ ได้เจ็ดปีเด้อเที่ยงแท้มวลสร้างบ้านคิดว่าตาย การกลับมาของเณรบุญครั้งนี้เด้อน้องอายเป็นข่าวใหญ่ในตำบลเฮาแล้ว หลวงปู่สนอายุได้เพียงสิบเอ็ดปีอยู่ในสมัยนั้น สนใจดีไปทุกเรื่องอยากไปเห็นพวกนักข่าวอยากไปถามเรื่องราว ถามเณรบุญเด้อทุกเรื่องการเดินดันเที่ยวทุดงสามเณรบุญพักโยหันประมาณว่าได้สองเดือนพูนแล้วเด็กชายสนก็ไปหา ครูสุวรรณดี บอกเคยเว้น ได้ไปคุยกันเล่นหลายวันมากะลึงแกนนามเด็กชายสนไปสู่มือคุยกันเรื่องไปเที่ยวไผ สามเณรบุญคุยกันเรื่องกาดนอนอยู่กลางป่าไม้เห็นหมูดอกผีสางพูนแล้วสิ่งเล่ลับก็มีหลายมากมายอยู่ในดาวไปพบกับอาจารย์เจ้าผู้มีวิชาอันกาแก่น พระอริยสงฆ์นั่นเด้อแม่มีหลายองค์มีคุณธรรมอันมากแท้อยู่ในดาวดกดันขอ เด็กชายสนแหงอยากเห็นตัวหมู่เจ้า เพิ่มไปอีกทวีคูณพูนแล้วสามเณรบุญเว้าให้ฟังอยากบวชหลายในข้าวนั้น อยากทุดงเดินดันอยากไปเห็นพระอาจารย์นั้นต่างต่าง อยากไปเห็นหลายอย่างสามเณรบุญเว้าให้ฟัง ไปพบโยมเด้อสู่บ้านผู้ไทยย่อหมู่กะเลิงสนเอ้ยสนคอยสิพาไปไหว้เจ้า หลวงปู่เทศเทศลังสีพุ่นแล้ว กับหลวงปู่มันผู้ลิทัตโตของเฮาอยู่วัดป่าหนองผือนาในพุน หลวงปู่มันพันเป็นพระอรหันต์เจ้ามองไปเห็นหูสุยางหูทิพตาทิพพร้อมมองเห็นหูคู่สุแนว น้องสนเอ๋ยขันแม่นน้องได้บวชแล้วสิมีแต่เราความสุขพี่แล้วสิบ่มีความทุกข์ชีวิตเฮา ต้องดีแน่ชีวิตเฮาสิไปก่อไปด้วยศีลกับธรรม ภาวนาเท่านั้นตัว ถ้าน้องสนได้ไปบวชเป็นจัวไปบำเพ็ญบารมีสิบทัศนั้นเสียนหูลดพระธรรม น้องสนเอ้ยโอ้ยไปน้ำอายบองลาอายสิพาไปบวชบรรพชาพุ่นแล้ว อายสิพาเจ้าไปกราบพระอรหันต์เจ้า หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอรหันต์องค์ที่โลกนั้นลือลั่นนามในตอนนี้หลวงปู่มั่นพันกำลังอาพาธนั้น ไว้ไว้ เขา อย่าอยู่นานไปนำอาย อย่าอยู่นานวาดเลิงเลิงอ๋อ อ๋อ โอ้ยน้ออ๋ออ๋ออ๋อ โอ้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  โอ้ ลานะ